ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่ามีพญานาคมาขออยู่ด้วย ฝันว่ามีพญานาคมาขออยู่ด้วย แปลได้ว่า หลังจากนี้ หลังจากนี้ท่านมีดวงจะได้เครื่องรางของขลังดีๆมาบูชา ช่วงนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีเพื่อนเก่าคุณคนหนึ่งอ่ะ เขาต้องการจะติดต่อกลับมาหาคุณ ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็ตกเป็นขี้ปากชาวบ้าน ช่วงนี้มีคนเอาเรื่องของคุณเนี่ยไปนินทาว่าร้าย เลขนำโชค ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ